สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับการจำลองความเป็นอยู่นะครับของเมืองฟ้าแดดสงยางสมัยโบราณก่อนนะครับผม ซึ่งก็จะมี แบ่งออกเป็น โซนต่างๆนะครับหมู่บ้านต่างๆเนาะก็จะเป็นส่วนรับผิดชอบของอำเภอนะครับต่างๆนะครับผมก็จะมีการจัดนิทรรศการนะครับมีการขายของมีการอะไรกันนะครับเหมือนจำลองเหตุการณ์นะครับเมื่อหลาย ร้อยปีที่ผ่านมานะครับ
นี่เป็นโซนอาหารนะครับ
ถามได้นะคะ
นี่เป็นตำเมียงเหรอ
เก็บเห็ดไหมจ๊ะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะชิมได้ค่ะ
ครับ
รับอะไรดีคะ ขนมตาลสลัด
นี่น่าสนไหม
คุณโยมถวายด้านหน้าเลยจ้ะถวายเลย สาธุนามให้แม่คุณโยม
เดี๋ยวเดินไปทางนี้นะครับ
สงจะของ
เฮือนอะไรเนี่ย
จังให้พระเป็นสง
ห้วยเม็ก โอ้สวยเลย
ที่นี่คุณโยมก็เตรียมตัวกรวดน้ำ มันฮ้อนแล้วหลวงตาเลยปลดขาตะกอน
เมืองห้วยเม็กนะครับทุ่งก็สวยแท้
จังให้หลวงตาทรงหัวให้ น้ำยกใจให้เป็นกุศลเด้อคุณโยมเด้อ
ขายฟอยด้วยนะครับ
ใจ
มีฟอยน้ำนะครับ ครับผมได้ยังกินน้อ <laughs> ได้ยังกินกันน้อ อันนี้เฮือนดอนจานนะครับอำเภอดอนจานนั่นเองนะครับ อู้แดดร้อนขนาดเลย
ได้ค่ะ โอเคค่ะ หนูซื้อไอศกรีมไหมลูก ไอศกรีมไหมคะ
เฮือนไทยย้อกุจิท่าคันโท สวยได้หรอ อ๋อ นี่มันจะโชว์เป็น บ้านแต่ละอำเภอประมาณจั่งซั้นนะครับ ของกาฬสินธุ์นะครับผม อันนี้เป็นอำเภอท่าคันโท งานประมาณนี้นะครับ ต่อไป ฆ้องชัยนะครับ เป็นอำเภอ ฆ้องชัย ร่องคำนะครับ
ร้อยกินน้ำบ่เจี๊ยบบ่เอาล่ะเจี๊ยบอยู่ทางนี้
นี่คือตำแหน่ง โอ้ แต่พื้นสวยๆ เป็นแจ็คเก็ตก็มีนะครับ
ยางรอเบิ่งคุณยาย
แม่อ๋อยแพรวานะครับผม โอ้ มีตัวสวยๆนะ
ถ้าได้ใส่ผ้าไทยคือก่อนก็หน่อย
นี่สวยจังเลย อาจจะย่างกลับไปไหม
เอาไปใส่เลยคุณนายซุ่มหนึ่ง ทำไมหิวของ เดียว กินกระบอกไปมันไม่ เท่าไรละแม่ โอ้ยสิว่าสิบ่แพง
ตัวละ2,000บ่ครับ
วันนี้ตัวละ2,000มาสั่น คงจะบ่แพงปานใดดอกติว่าซั่นนะตัวละ2,000เท่าใดนอราคา
โอ้มีแต่สวยๆนะครับ เงินยางตลาด
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ วันนี้ก็ฮ้อนพอแฮงแล้วล่ะ
ส้มตำไก่ย่างปลาเผา
10 โลได้1,000แจ้งกิน
อันนี้มะกะทันนะครับ
จ้ามาพันนมสดจ้ากลางมุงด้วยจ้าพุทรานมสดจ้า
ครับ
ปลอดสารจ้า
โอ้ฮ้อนของเนาะ โอ้ผ้าก็มีแต่สวยๆเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมานะครับ
พุทรานมสดค่ะ และชิมก่อนได้จ้า ร้อน
เป็นข้าวอินทรีย์ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
รถไงช้อยฝั่งตรงข้าม
โอ้ร้านนี้สวยมากเลย
ผ้าสิ้นที่ชูอยู่ในหุ่น นี่ของร้องมาจ้า
ได้โอท็อปด้วยนะครับ โอ้ร้านนี้สวยมากนะครับ ของดีกาฬสินธุ์เลยนะครับผม โอเคไม่เอาเยอะเกรงใจเขา เป็นการจำลองนะครับบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ โดยแต่ละอำเภอนะครับจะมาออกร้านเอาของดีของ อำเภอเจ้าของนะครับ มาอวดมาอ้างกันนะครับ มาขาย ในงานพระธาตุยาคูนะครับแห่งนี้นะครับ
คุณโยมเตรียม